สบายดีป้าลุงสบายดีบุตรคุณทุกคนสมองสุบอนกับพ่อกับสองของบ่าวตาคือเก่า
สวัสดีปะลุงชามิวมาเป็นตากล้องให้บ่าวตา
สามีว่าเป็นตากล้องไงบ่ลงอยู่บอล ทำงานของเฮา
บ่ได้มาแต่ชามิวดอกปะลุงหนูน้อยก็มาผู้
จอมป่วนเฮาก็มา
เอาใส่ซาเล็กมาเลยผู้
จอมป่วนจอมดื้อเฮาก็มา
พี่เลี้ยงแม่ป้าอ้อย <laughs> ตามกฎมา
พี่เลี้ยงบ่ พี่เลี้ยงแต่ไม่มีเงินจ่ายตังค์พี่เลี้ยงหรอกนะ เลี้ยง
<laughs> พี่เลี้ยงพี่เพิ่นใจดี
โน่หน่อยมาให้กำลังใจหมอทำงาน อ่อนทรายมันนี่สาเพื่อนมันนี่ โอ้นอนเล่นอยู่ซะเล็กหน่อย
นอนกินนม นมก็ถือมาให้
ปานักเตะ
หอนไส้สาบเพื่อนปะลุง ปู่เพิ่นกำลังสาบ บ่าวตาเป็นคนหอนไส้ก้อยปูนให้เพิ่น
แม่ทั้งขึ้นปูนน้ำ
ขึ้นปูนนำ เพอบ่าวตาสาบบ่เป็น <laughs> เมื่อยบ่ มันยังเนาะ <laughs> อึก
เลย
ดึกรถที่เท่าไดล่ะนี่อ้าวบ่ขึ้น
บ่ขึ้น เมื่อยแฮง
<laughs> รถที่สองเราปะลุงผุด ดึกปาเถเทอะลงเลย
เหนื่อย เหลืออีกเครื่องรถบาดนี้
เหลืออีกเครื่องรถปะลุง ปาเถอะปะลุงยกบ่ขึ้นว่าซั่นเอาซอยกันบัดนี้
ยกยก
เอา
ยกยก
น้องอ้อยก็มีน้ำใจน้อยหนึ่งไปซอย
มันเกิ่งเลยมันเกิ่งแล้วมันหนักใส่ขางนี่ ไอ้พี่
อ้อยอ้อยหิวน้ำให้แน่อ้อยคู่นึงอีกเว้ย
น้องอ้อยก็เป็นพนักงาน ได้หิวน้ำบัดนี้ อย่าลืมเด้อค่าจ้างว่าซั่น <laughs> หิวน้ำน้องผู้น้องก็
กล้องแบบบ้านๆไปเลย
โอ้ยปะลุงเอ้ย ปะลุง ช้องรถครึ่ง ตัวหนึ่งก็เสาปูน วันนี้ก็ก้อยเบย เพิ่นก็สิก้อยปูนบัดนี้ปะลุง หามเสาปูนลงมาแล้วปะลุง เอาหนูน้อยกับผู้พอแหวกอยู่ละสะเล็ง
ไปลูก หนูหน่อย มาซอยพอย่อแม่
สองรถนี่สองรถสะอันยังก็รถยังก็
รถแดงรถแดง
ล้อแดงนี่สองรถเคอาเลย
มันจะควันน้อยอย่างกับว่า
มันสิคอนทัน ปะลุงผู กลุ่มเลย อุ้ยปะลุงคอยกลุ่มกลุ่มผีหนูน้อยมาอยู่ผีข้างแม่พี่ กำลังผสมปะลุง กำลังผสมปูนกับดินทรายใส่กัน
ผสมให้เข้ากันซะก่อน
ผสมให้เข้ากันก่อนจะเอาน้ำมาลงบัดนี้
ยังมาหน้า
มาน้ำก้อยก้อยเลยบัดนี้ แล้วก็ตักไปให้ปู หิวไปให้ปู
เฮา มาสานต่อจากเมื่อวานนี้เนาะ <coughs> กับสบายดีป่าลุงอีกครั้ง แน่ สาบเพื่อนก็ว่าแม่นทั้งลาวเขาเอิ้นแต่ทั้งไทยบ่ฮู้ว่าเอิ้นว่าโบกเนาะ เอิ้นโบกบ่ลุง เพราะว่า พ่อน้องอ้อนเพิ่นเป็นสร้างมาจากกทมโดยเฉพาะเพิ่นว่า
บ่ไม่ยังโบกยังโบกมือบายบาย
<laughs> ลุงกับหลานสองคนลุยอย่างเดียวเนาะสามทั้งน้องมีดน้องมีดมาซอย
โบกมือบายบายแล้ว
นี่ โบกมือบายบาย
ฮัลโหล
นะ <coughs> โบกเฮือนให้อ้ายเนาะ อยู่ตกอยู่จำนวน12แผง12หนา12แผงแหละ12แผง โอ้พ่อน้องอ้อนสร้างมืออาชีพข้างในผู้ มาจัดการ บ่ตาคือไปเฮ็ดแป๊บเดียวเบิดคู่หนึ่ง ได้น้อยหนึ่งเหี้ยเบิดกัน <laughs> พอเอามาแล้วเป็นตาหัวเลยเนาะ <laughs> เหี้ย
จังแป๊บเดียว
พ่อน้องอ้อนเฮ็ดแป๊บเดียว อันน่ะไปสร้างอันผสมปูนแล้วก็ ซอยโบกเล็กน้อย ซอยอะนะ โบกเลยหยังที่เขาเจ้าขึ้นปูนตอนแรกนะ เพราะว่า เฮ็ดบ่เป็นเท่าพ่อน้องอ้อนพ่อน้องอ้อนเพิ่นเก่งในด้านนี้ โบกทางในซะก่อนเนาะนี่นะ ทางนอกนะพู้นแหละทางในแล้วเขาจังสิได้มาสานต่ออันนี้เป็นเฮือนอ้ายลูกชายของเอื้อยแม่ตา แม่เพิ่นเสียได้หลายปีแล้วแหละตั้งแต่ข้าวบ่ตาบ่ทันละเกิดพู้นแหละแม่เพิ่น <coughs> พ่อก็ไปเอาเมียใหม่อยู่ทางบ้านแก้งกอกเมืองจำพรเนาะ เพิ่นก็ได้เมียแล้วเพิ่นก็อยู่กรุงเทพอยู่กทมอยู่ตลาดโบเบอ้ายนะก็ <coughs> เมียขายของอยู่ตลาดโบเบแต่ว่าอ้ายน่ะ ไปทำงานอยู่ทาวเวอร์ขายของอยู่ทาวเวอร์ เพิ่นเฮ็ดเฮือนไว้ พู้นแหละบัดมาพู้นแหล้วคงสิได้มาอยู่เพิ่นจ้างให้ เฮ็ดให้เขาลุงและเฮ็ดพ่อน้องอ้อน ก็บ่าวต้าก็ได้มาเฮ็ดนำมา หากะครั้งแรกได้มาเฮ็ดกันแล้วเขาพ่ออ้อนพ่อน้องอ้อนเฮ็ด เป็นอะไร <laughs> โยดไปเปะๆลงเบิดบ่ มื้อนี้กะว่าสิได้จักแผงลุงมื้อนี้ จังหวะนี่แหละเพิ่นว่า
มันอาจจะอีกแค่สองแผง
ว่าเถอะย่านคำมับอยู่เนาะ <laughs> เฮือนแล้วนะ เวลาเฮือนแล้วมันคือเป็นสีขาว มันคือบ่เป็นสีนี่ไปตลอดเนาะ นี่ สิได้สาบเบิดสิได้โบกเบิดทุกทาง
บ่มันสิผลงานออกมาเป็นจังได
ขอ นะขอเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ เฮือนก็บ่กว้างปานใดเฮือน3ห้องทางในนี่3ห้องยาว แต่2 ห้องเรียน
ว่างบ่กว้างบ่ห้อม6 คูณ 9
โอ้สำนักก็โอเคแล้ว นี่ ทางนี้เป็นห้องนอนทางนี้ นี่ ทางนั้นเป็นเฮือนครัวบ่อนที่เฮาเฮ็ดเมื่อวานนี่ เด้ยังบ่ทันละพอน้องอ้อนไปแกะแบบเอาอันหนึ่งมาเฮ็ดแป้นงอย นี่เฮือนครัวอยู่ทางพี่ การก็เป็นทุ่งนา นี่พุ่น <laughs> ตื่นเช้ามามาเบิ่งคูลงเบิด <laughs> ที่เฮาเฮ็ดเฮาก็สิอยากหัวแอกๆเลยนะครับ
เลือดจะเขียวเหี่ยเลย
เอาบัดตัวนี้ได้อซะลุง ที่เฮา ปั่นกันไปทางใดตัวนี้นะ บ่โบกบ่
เฮ้ยตัวใด
บัดทีนี้บ่าวต้าขึ้นเองปะลุง
ทดลองเองบ่ลุงเอ้ย
ทดลองเองเพิ่นว่า
ทดลองเบิ่งบ่เคยเฮ็ด
นั่นน่ะ
บ่เคยก็ต้องลองเรียนเอา
ใครแต่มันบ่ฮ้อนบ่ลุงเอ้ยลมวีๆ แดดแต่ว่าลมวีๆ
บ่ไหวคือพ่อน้องอ้อนได้พ่อน้องอ้อนเราไว้เด้อเราเฮ็ด เอาขึ้นแต่พี่ไปเนาะลุง
แต่ เป็นแต่คานนี่แหล้ว
หดไว้อีกรอบแผงหนึ่ง <laughs> เที่ยงคืนจังแล้ว
นี่ยังมืดอยู่เลยนี่
<laughs>
ไอ้เขตเพื่อขึ้นเพื่อแต่งเด้อ พูดอีก
มืดที่ปู
ยังครึ่งสอบก็ได้ ขอบสอบก็ได้
ปูยังหลายเติบเลยเนาะ หัวห้องก็ก้อยเลยเอาเด้
มันบ่3 โมง
3 โมงปลาย
นะ
<laughs>
ธรรมดาเลย เอาถ่ายจบคลิป ว่ากัน
บ่าวตาเพิ่นก็ทดลองบ่ลงเลยทางด้านเพิ่นก็เฮ็ดไปแล้วหาก็ได้แผงหนึ่ง แผงที่สองตัวนี้ แผงเข้าแผงที่สามตัวนี้
หนา สองอันสองหนาต่อแผงหนึ่ง
เออขนาดที่3เลยละ
<laughs>
ดูมันแห้ง
ให้มันแห้งซะก่อน
พ่อน้องอ้อนว่าเร่งมือเร่งมือเพิ่นว่า แน่เพิ่นก็เลยเปลี่ยนกัน ให้เพิ่นขึ้นมาเองเพราะระดับโปร <laughs> เอาเฮ็ดซะเปลี่ยนให้ลุงขึ้นบาดนี่แน่ งานร้อยแล้วบาดนี่เพอย่ามันค่ำเด้เพื่อเอาสิแล้วหนาเนี่ยขนาดนั้น <laughs> แน่ ถ้าหิวปูนให้ไปเลยบาดนี่ <coughs> พอให้ลุงเพิ่นจัดการก่อน อย่ามันค่ำก่อนนะเพราะบ่าวต้ายังเป็นมือใหม่ยังเฮ็ดบ่ไหว ยังคอยเฮ็ดอยู่ เพราะบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้แต่ก็เรียนเอา สาเหตุที่บ่ค่อยได้ไปไสก็คือนั่นนี่แหละปะลุงเอ้ยก็คือที่เห็น <coughs> มื้อนี้มีงานรถแห่ก็บ่ได้ไปซ้ำที่แท้ก็บ้านใกล้ๆกันนี่แหละบ้าน ห่างกันแค่บ้านเดียวแต่ว่า เขาเจ้าไปแซวๆอยู่แต่ว่าเราบ่ได้ไปเรา คาทำงานก็แม่น <coughs> ทำงานหาเงินซื้อนมให้หนูน้อยช่วงนี้ปู้ จุกแฮง จังได๋ก็ฝากเป็นแฮงเชียร์แฮงใจให้หน่อยเด้อเนาะ ฝากเป็นกำลังแฮงเชียร์แฮงใจให้ไปเรื่อยๆหน่อยเด้อช่วงนี้บ่ค่อยไปไสก็คือทำงานช่วงนี้เด้ เพื่อสิแล้วเฮือนหลังนี้ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ หลักๆไว้น่ะต่ำไว้น่ะ10มื้อ แต่ว่า <coughs> บางทีมันอาจสิกว่าหันก็มีเทื่อว่าเรามีเวียกไปหันไปนี่ก็มี จังได๋ก็ฝากเป็นแฮงเชียร์แฮงใจให้ไปเรื่อยๆหน่อยเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงสบายดีเบิดสุผู้ทุกคน